เมื่อวันที่ 26 มกราคม 2567 สำนักงานมาตรฐานและประกันคุณภาพการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ได้จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการการประกันคุณภาพหลักสูตร ตามเกณฑ์ AUN-QA เป็นวันที่ 3 โดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุธาสินี สิริโภคาภิรมย์ รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการและประกันคุณภาพการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดและบรรยายพิเศษในการประกันคุณภาพหลักสูตร ตามเกณฑ์ AUN-QA สำหรับการประชุมในครั้งนี้มีกลุ่มเป้าหมายเป็นผู้บริหารคณะ อาจารย์ผู้รับผิดชอบในหลักสูตรและอาจารย์ประจำหลักสูตร และผู้ที่เกี่ยวข้องจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณะเทคโนโลยีสารสนเทศและคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม เข้าร่วมการประชุมจำนวนทั้งสิ้น 90 คน โดยภายหลังเสร็จสิ้นการจัดกิจกรรมผู้เข้าร่วมการประชุมจะมีความรู้ความเข้าใจในวัตถุประสงค์และสาระของเกณฑ์ AUN-QA สามารถนำกรอบแนวคิดและสาระของเกณฑ์ AUN-QA ไปพัฒนาและบริหารจัดการหลักสูตรได้ อีกทั้งยังทำให้สามารถวิเคราะห์หาประเด็นที่ควรนำไปพัฒนา ปรับปรุงในการบริหารจัดการหลักสูตร เพื่อจัดทำแผนพัฒนาและบริหารจัดการหลักสูตร และการจัดการเรียนการสอนได้อย่างสอดคล้อง โดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุธาสินี สิริโภคาภิรมย์ รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการและประกันคุณภาพการศึกษา รองศาสตราจารย์ดร.ศศิธร วชิระปัญญาพงศ์ หัวหน้าสาขาวิชา วิชาเอกการบริหารทรัพยากรมนุษย์และองค์การ คณะวิทยาการจัดการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.มยุรีรัตนเสริมพงศ์ หัวหน้าภาควิชาสังคมศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ รวมถึงอาจารย์ดร.สัญชัยชูชีพ รองคณบดีฝ่ายวิชาการคณะครุศาสตร์ ให้เกียรติเป็นวิทยากรบรรยายและร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้